สวัสดีครับ อยู่กับช่องหรอยอย่างแรง Channel นะครับ วันนี้เราจะมาทำเมนูยำปูเค็ม ไปรับชมกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องหรอยอย่างแรง Channel ด้วยนะครับ